สวัสดีค่ะ ชื่อเอียม
วันนี้หนูชื่อน้องกรีน
เราซื้ออันนี้มาตรงหน้าปากซอย
Okay.
เราจะมา
กินให้ดูไฮโคล่า เราจะไม่กินธรรมดา เราจะกินแบบดูด
Wow.
เอาให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาดูดกินเราต้องทุบก่อน เราต้องหาอะไรมาทุบ นี่อันนี้เอาไปทุบ
ไม่กินด้วยอีก
เอาค่ะ เราจะมาแกะกินนะคะ พร้อมแกะหรือยัง แกะแล้วนะ
เลี้ยง
ควันออกมาเลย
ของกินแล้วควันไม่ออก มันกินเราจะ
เราก็ใส่หลอดลงไป อร่อย
ทำไมมันอร่อย
เอาให้ดู
อุ๊ยควันออกเจ็บ
อร่อยมากสุดยอด
Wow.
เห็นแล้วยังของกินเยอะมากกว่านะ
ของพี่ยังมีควันเยอะ
ของกินมีควันน้อย อ้าวหมดแล้ว
พี่ก็บ่นเหมือนกัน งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
อยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉัน